ก็ให้มันจบๆไปสิคะมาอิตาลีก็ใส่เฟอร์รารี่ไปเลย มันไม่ได้เป็นอะไรแค่คล้องจองกันนะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมต้องรู้ก่อนนะคะว่าแบรนด์นี้สัญชาติอิตาลีจริงๆค่ะเฟอร์รารี่นะคะ เรียกว่าความเร็วความแรงเวทีนี้น้องเลยไม่มีเบรกเลยค่ะทุกคน ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มใน Fuck Up the World อุ๊ย ต้อง F up เนาะโอ้แอดลืมเซ็นเซอร์ตัวเองอีกแล้วนี่นี่เน่อะค่ะ แรงให้มันสุด แรงให้มันหนัก แรงให้มันลือไปทั่วโลกอีกแล้วนะคะ ไม่แดงก็จะไม่มีแรงเต้นแบบนี้น้องลิสบอกนะคะ เป็นคนเดียวที่ไปที่ไหนก็สปอนเซอร์ตามไปแบบจัดหนัก ซึ่งคุณ Rocco เนี่ยเป็นคนออกแบบให้น้องนั่นเองนะคะ คือลาย Ferrari เนี่ยเขามี Product สินค้าแฟชั่นอยู่แล้วเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ เขาพยายามทำการตลาดมานาน เพราะว่าเขาต้องแข่งกับแบรนด์ที่เป็น High Fashion จริงๆอะ แต่พอของเขาเนี่ยมันจะนึกถึงรถ นึกถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คราวนี้นะคะ การที่จับต้องน้องลิซ่าได้แบบนี้ ก็ทำให้หลายคนเนี่ย เออ เก็ตขึ้นเยอะว่า อ๋อ เขาก็มีงานแฟชั่นของเขานะ เพียงแต่ต้องทำให้คนรู้สึกว่าอ๋อ มันใส่ได้ มันใส่ง่าย มันไม่ใช่ว่าแบบเขาจะต้องแบบว่าเหมือนรถเขาอะ คือเขาก็อยากจะขายเสื้อผ้าให้คนทั่วไปด้วยนึกออกไหม ว่าเออ รถแพงจริง แต่เสื้อผ้าเนี่ยพอซื้อไหวนะ ก็เลยต้องการคนที่มา branding การตลาดนะคะ แต่แอดก็ <laughs> จะบอกว่าพอลิสใส่แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ราคาดูถูกลงเลยนะทุกคน มันก็ดูแพงอยู่ดีนะคะ อืม แต่อันนี้ไปดูได้ เขามี เขามีกระทั่งเสื้อยืดนะ อ่า ซึ่งจริงๆแล้วชุดนี้นะคะ ก็เป็นหนังเทียมค่ะ เพื่อให้น้องเต้นได้ ยืดได้เข้ากับสรีระเป็น bodysuit นะคะ แล้วก็ตัดมาคู่กับบูทเก๋ๆอีกหนึ่งคู่อ่ะเรามาเยี่ยมเพื่อนบ้านกันบ้างนะคะ member คนอื่นๆอ่ะน้องแชงหมุนหมุนเต้นเต้นเต้นปาปึ้ง <laughs> ไม่หมุนไม่แล้วนะคะ ตำนานไม่บินไม่ลอยชายองทำหมดนะคะ นอกจากจะเสียงสูงแล้วไม่ยังสูงอีกนะคะ บินปิ้วไปเลยนะคะ แล้วไม้นี่เวลาหล่นพื้นดังปาก <laughs> แล้วชีมองแบบเลิ่กลั่กด้วยนะ แบบอุ๊ยมีใครเห็นหรือเปล่า เห็นทั้งคอนค่ะแชงขานะ นอกจากนี้ค่ะยังได้เห็นยายเกียวนะคะ ทำผมแบบมีหน้าม้า จี ทู น่ารักนะคะ เหมือนเวทีก่อนก็โดนน้องลิสจีบไปแล้วป่ะ ที่ชมว่าอุ๊ย แต่งหน้าสวยจังเลยเจนอะไรอย่างงี้นะ แล้วเจนนี่ก็บอกว่า I'm so shy นะ เวลาเธอชมอ่ะ เออ ใครชมไม่เป็นอะไร พอลิซ่าชมปุ๊บออกอาการทันที เพราะชีลิสนางก็แอบนะ แอบเท่อะ ส่วนพี่ซูร่างทองก็สวยวัวตาควายล้ม อะไรของแอดวะเนี่ย สวยวัวตายควายล้มอีกแล้วนะคะ คือสวยมากนะ ทุกคนก็จะเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิงนะ คืออะไรจะสวยขนาดนี้ เนาะ ขึ้นจอใหญ่ๆคนเดียวเหมือนดูแอดอยู่ คือแบบ อืม เพลินสวยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดที่มิลานนะทุกคน เดี๋ยวลองดูว่าเราจะมีบรรยากาศสนุกๆอะไร สาวๆของเราจะแอบโบ๊ะบะตอนไหนอีก เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้ เอ่อ สำหรับคลิปนี้เจ้าแชงไมบินน่าจะชนะเลิศไปก่อนจ้ะ